ความหวังน้ำตา ว้าวปลา ไหล นั่งกินแต่เหล้า
หาต่อ
เหล้าขาว แล้วยังดี หัวกุจีตะกัวแมงเม่า
นี่แหละนะว่าเมา
มาเศร้า เอาเหล้าทาหัวบางนา ชอบช้ำน้ำตาหมดแดง เมืองคำแพง แก้มแดงสีเทาบาน กับลูกเศรษฐี ที่มีหนุ่มธนาคาร ไปในงาน ดังปานป่าพา โอ้ย ขอเหล้ากินแน่
สมพอเสียงบ่มา สิลงแดงไปเลยตอน เอายกแดงไปยกมา
นี่จะไม่ได้กินเลย เอากินก่อนละกัน โอ้ย เอาแน่
ส่งไข่เอากันเนาะ
คำแพงบ่แล บ่ไปสิตายคือ ก่อนหักฉันออก บ่ยอมให้มันมองมัว สู้ทนหากชั่ว บ่เคยคิดชั่วเก่า ความหวังดังต้นไม้น้อยโซเขาบ่ช่วย ก่อนไว้รอลังสำเภา อย่างดีก็คงได้นั่งเป็นเพียงเจ้าว่า น้ำตาไหลยาว แค่หมด โอ้ย เมาคักเมาแน่
กินแก้วเดียวก็เมาแล้ว เมาไงล่ะ
บ่ไปสิตายคือหมู่ หักขนอม บ่ยอมให้คนมองมัว สู้ทนหากตัว บ่เคยคิดชั่วหากสาว ความหวังนักบอลให้โซ่เขาบ่ช่วย บ่รวย รอลังสองแขน
สับเขา
ที่รอคง ให้นั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว น้ำตาไหลยาว
มากว่าด้วย
แย่ครับ
แค่ โอ้ย อย่าดีตอบคง ให้นั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว น้ำตาไหลยาวโอ้เฮามันแค่หมอ ลองมาได้เหรอครับ
ยังบอกเหรอ โอ้ย
มาได้ครับมาได้ ให้มันเป็นพันกูก็ลองมาได้หรอกครับ
เราผมลองก็ได้
ต้องขออภัยจริงนะครับเพราะว่าบอกออกตัวกันแล้วเพราะว่าไม่ใช่วงหมอลำนะครับ
จริงๆนะครับ
จริงๆนะครับถ้าเราเล่นหมอลำแล้วมันจะอยู่ไม่ได้
เราแม่ตอบอื่นก็ได้
ลองไปเลยครับกุหลาบแดงเพราะอะไรครับ
เราวาไรตี้จริงนะแต่ไม่ได้ออกทางหมอลำ
สังเกตการแต่งตัวพวกเราใช่ไหมครับ จะเป็นเล่นได้ยังไงครับผมไม่พูดแต่เก้าอี้ตัวนี้พวกนี้ผมไม่ได้เล่น
เขาเอิญคุณโบเบิร์ข้างหลัง แล้วก็ไฟผ้าจองหมุนอันนี้หมุนบนถามลมน้ำหนา ลอง
ลอง
เอาไหมลองไหมเอาหมุนหมุนหมุน กันร่วมมา
เห็นทาง
มันเกินไปครึ่งรอบได้แล้วขนาด
เล่นไปเล่น แล้วเหมือนจะมาต่อยนักเด็กผม
ยิบหลายรอบเหลือเกินนะ
เขียนมากอะไรมันก็ตื่นเบิดเลยมันที่ถือขวดมานั่ง
ไม่อยากไปนะ
คอยจะย่างไปสามเก้าก็ขนาด แล้วเพลงข้ามมนุษย์ทุ่งด้วยนะครับเมื่อกี้นะฮะแล้วมีน้องชายน้องปานีมา
ปราณีนะครับ น้องชายที่เราไปไหนแล้วเสื้อลายบอกว่าส่งหน่อยอะไรได้
<laughs>
เดี๋ยว สงกรานต์ก็มาถึงแล้ว การรอคอย ของคนอีสานบ้านเรา รอคอยที่จะได้เล่นน้ำสงกรานต์สักทีปีนี้ คนทั้งประเทศ
รอคอยที่กลับบ้านไปกอดพ่อกอดแม่
นี่ก็ ยัง รักเธอเสมอใจ ส บ้านนาที่ชื่อปลา ยังจนสายตา ว่าจะยังยอมนี้ ฉันได้ดี สัญญาแต่ต้นมะพร้าว ทน เหตุงานเหมือนเพ เจ็บหัวใจ ทนตอนนั้น อยากลงตา ดอก เอาเงินมาออกมาอายคิดลาลา ย่านชีวิต เปลี่ยนแปลง จากไปต่อ ลองไปแต่ใจไอ้นี้ บ่ปราณี ฮักนี้เจ้าอย่า โอ้ยไอ้แน่บอกเกินหน้าแลงสัญญาสิมาขอแต่ง จงแค่แก้มแดงให้ดี ยัง หาเธอเสมอนะเจ้า สา บานาที่ชื่อปราณี ถ้าบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจดี สงกรานต์นี้ สัญญามาแน่นอน ยินดีต้อนรับด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่เดินทางถึงด้วยนะครับสู่สะออนลันมา ได้ครับได้
ขอหอมมาตัวกับโต๊ะนะผม
เรากำลังมวน ยังหาเธอเสมอเจ้าหมดแล้วหมุนหมุน สาวบ้านนาที่เจ็บหลัง ผิวไหวมากนะ
เหมือนนั่นราตรีสโมสรยังไงไม่รู้
ชมไป
ไม่ครับ
ลานี้
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดเท่านั้น
สัญญาไอมาแน่นอน ยัง หากเธอเสมอเจ้า สา บานาที่ชื่อปราณี หากเพลงนี้ได้ จงฟังตั้งใจดี ราตรี สัญญา มาแน่นอน สงกรานต์นี้ สัญญา มาแน่นอน มองก่อนมองก่อนจะเอียนแล้วเนี่ย
อย่าไปมอง มองมาริโฮน่าไม่ได้นะเว้ย
มองนั่งมองใต้ต้นกระโดดอยู่ข้างโพใกล้เคียงนาน้อย10 เมษา ฝนตกมาปล่อยปล่อยเสียงเขียดกันนาน้องร้องอ่อนอ่อยอยู่อ่อนอ่อน ควายเขาเล่คู่กันกับนา เมืองแลหา มองแก้มหอ เจ้าจากไป ทางไกลทางนอนลืมเขียดใส่บ้านละอ่อน อะไรเรื่องนี้เนี่ย ไป กบ
ไม่เอียง
กันเมื่อคืนกัน โอ้แม่ยอดยา วันจับใจบ่มีภายออก ไปคุกเขียดน้อย ผ่านไปถูกแก่งามนอนเรียนถูกเจ้าบอนสุดสะอ่อนจริงๆแก้วตา เอ็นหลังพิงใต้ต้นกระโดนอยากสิโตนโพนให้ตายซ้ำซา อยู่ทำไมอยู่ก็อาเขียดจะนะเกิดมาด้วยวาสนา รักครั้งเดียวก็ฉันโชคใจ ขอเขียนอีกข้างนะ
จืดพวกเขียวกินแล้วกัน
ไป เขียด ด้วยกันเมื่อคืนเดือนเมื่อ โอ้ไม่ยอดยาเชิงว่าจับใจบ่มีภายพอ ไล่คุกเขียดน้อยพลาดไปถูกก้นงามอ่อน
เงียบเงียบ
ไอ้ถูกเจ้าก่อนสุดสะอ่อนจริงๆแก้วตา เอ็นหลังพิงใต้ต้นกระโดดจากที่ตอนโพ ที่ตายคำสา อยู่ทำไม อยู่ก็อายเกียรตินะ เกิดมาด้อยวาสนา รักละเดียวก็ช้ำชอบ นะ
ไปทำให้สื่อปีเกียรติมาสู้เลยเด้อพอมาแล้วก็อยาก มีคนเรื่องของน้ำอะไรคือยังเนี่ย
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหา ไอ้ดังเบินป่า เก็บทอดแก้วตาเจ้าไปสิเนอ พระธาตุเชิงชุมทางข่าวผู้ผ่านบ้านเฮายังคอยเสมอ ใจเข็มขึ้นเลยแต่บ่ต้องสาว ฝนโปรยจากฟ้ามันน้ำตาไหล ในใจ ของอายเป็นห่วงคนไกลบ่มีข่าวไกล นักลาของหาฝูงปลา ชวนกันพาลอยลุ่นลงป่า ตั้งใจผู้สาวคิดไปหวังหวัง อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปวาวให้คนลืมคราวบ่ความหลัง ญาติผู้เขียวใบมันไปลงคำบอกคนที่ตั้งญาติเขาเห็นได้
เขาย่อย
ไปใส่ต้มยำ มางามยามแลงทางทุ่งหนองหา เป็นสีโศกโศกสุขใจน้องไม่บอกไว้ ก็เป็นคนเขียน
เห็นว่าเขาย่อยแล้ว
เจ้าเสียนวลของอายท่านมองลืมไรหักและคอยคำอยากให้กำลัง เธอ น้องอา อายบ่แม่นพาแดงบ่มีบุญแต่งไปอ้อนไปว่าให้คนลืมกล่าวคือพอความหลัง ยานผู้เขียวใบอ่อนไปลงคำวอนของคนมีตังยานเขาเด็ดนา ไปใส่ต้มยำ ฟ้างามยามแลงหากทุ่งน้องนาเป็นสีโศกโศกสุขใจโลกไม่บอกคนงาน
คือกันที่ดอก
เจ้าสีนานวลขอให้ ขันบอกลืมไรหักและบ่ให้หัก ไปกับลำ เพลงทุ่ง น้องนา
รู้สึกว่าจะติดค้างโต๊ะข้างหน้าไว้นะครับเมื่อกี้
ข้ามลูกทุ่ง
ข้ามมาทุ่งก็มีมักสาวเถาและจะเป็นโต๊ะเดียวกันนะฮะ ขออนุญาตจัด ข้ามมาทุ่งข้ามเพลงนั้นไปได้ร้องกันเลยนะฮะ
ครับผม ข้ามันลูกทุ่ง ข้า มันสีสายผูกด้วยเชือกจูงควาย เอกตาลา สู้กับ ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้า คลานเย็น ข้ามันลูกทุ่งก็ คงเห็น ข้าเป็นแค่คนชาวนา ถ้าเองมองข้า เราลา สมัย สุดที่เองทนได้ ตามใจเธอแก้วตา จะเป็นหรือเธอ ข้าก็ยังเคยมุ่งแต่ ข้าไม่อยากจะรักข้าก็ไม่ว่าที่จะเกลียดข้าไม่ว่าสักน้อย ไอ้หนุ่มบ้านไหน มันใส่กางเกงคนสวยถ้าไอ้ช้างกางเกงขาดรวย คนสวยไม่ต้องมาขอ หากเจ้าบ้านยังคิดไม่เด่นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้งข้าให้เศร้าหน่อย ข้า จะไม่คอยคว้าตา ข้ามันลูกทุ่งทำไปแล้วครับ มงสีหู ข้าพูดเองมึงหู ฟังดูก็ตรงนักแน่ขอบคุณด้วยนะครับ
ผมเดินทางปลอดภัยนะฮะ
ข้าชอบไทยนะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับผม
ข้าชมข้าเสือ ข้าพูดบานข้าข้าแต่กับเองเองเป็นของข้า ไม่เรียกคนยา ไม่ข้าเรียกเอง ขอบคุณด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆในลูกค้าทุกท่านนะ ไอ้หนุ่มบ้านไหน มันใส่กางเกงหุ่นสวยเธอ ช้างกางเกงขาดรวย มันสวยไม่ต้องมาก่อน หากเจ้าบ้านยังคิดไม่เห็นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้งข้าให้เศร้าไหม ข้า จะไม่คอยคว้าตา ข้ามันลูกทุ่ง ข้าว่ามุงสีหู ข้าพูดเองมึงกู ฟังดูก็ตรง นักแน่ ถ้าชอบให้เดินข้าส่งกระเสือกับผู้บาข้า ข้าแต่งกับเองเองเป็นของข้า ไม่เรียกมันยาไม่ข้าเรียก ไม่พอใจแสดงว่า
บอกแล้วจะให้หลอกเพิ่นมาก
พูดอะไรด้วยเนี่ยพูดอะไรไปยังพูดอะไรไปยัง
เอาไม่อยาก ฟังเสียงเกตปากละติ โอ้ยหน่อย
ผู้ใดว่าอีสานมันแรง สิจุงแขนพาไปเบิ่ง
น้ำท่วมเบิดที่เบิดแดน
แล้วพอจะเปิดผ้าม่านกัน ผู้ใดนั่งเรือเป็นหวาน ลุกแล้วลุกแล้ว
มันกำลังงม เหยียบปามฝัง
เธอนะ ใจข้าตัว แล้ววัน แพ้ ใจ แสงสี ใจ ไม่อยาก นั่นเธอนะ เธอไป แล้ววันไป ไกล โลกดาว ที่มองแม่ ขออับโชค ลา
ไม่ได้นะ เบาน่ะ
ใจ
ตัวน่ะ สองเลยเนี่ย หมาแค่สองตัวเลย อ๋อนี่ลูกมัน
ของฉัน ลา
ลูกหนัก
แม้ชีวิตจะผ่าน ความ ที่ผ่านมาไรความหมาย ฉัน ไม่รู้ใจ เป็น แท้ ฉัน ยังดูแลจิตใจ มิตรแท้ที่มีตลอดกาล ไปนะครับ ชอบ
โอเคนะครับ ทางไลฟ์ขออนุญาตลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปรับชมอีกช่องทางนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขึ้นไลฟ์ใน TikTok นะครับ ฝากไปดูในไลฟ์ใน TikTok ด้วยนะครับ ทาง YouTube นะครับ โอ้ย แดดมา ชก แดดออกมองไม่เห็นเลยเลย